สวัสดีครับผมวันนี้ก็มากับเหมือนจะพรานเช่นเคยครับ ไม่ได้ได้ผาไม้ครับผมเป็นผาของโคราชนะครับ ของช่างปอโคราชครับผม นี่เลยครับผมเลยสนใจ ทรงอีโม่ครับผมคลาสสิกแน่นอนครับเซฟเบาๆครับผม ของผมนี่ก็ระยะ แปดสิบห้าเส้นครับผม แปดสิบห้าเส้น สวยครับ ร่วมยางร่วมลูกแล้วกับประมาณแปดขีดครับผม ผมก็สิมาล่องกันเลยมาล่องมาได้ก็ผาไม้นี่โมโหจะว่ามันสิโดดสูงโดดต่ำครับ โอ้ยร่วมปวดเสพ อืม ก็สิขึ้นสูงอยู่หน่อยนึงครับผม แต่มันใส่เลเซอร์ก็สิดีครับ ไปครับผม พอได้อยู่ เดี๋ยวรออีกแต้มหนึ่งครับ อีกจึกจึกหนึ่ง หาฝาใหญ่โพดนี่ ไปครับผมเดี๋ยวสิลองอีกทีหนึ่ง นี่เขากลางฟ้าบ่เนี่ย ยางเนี่ยผมก็ตัด สิบเจ็ดเส้นครับผม ตอนนี้เท่าไหร่ป่ะนี่ สิบสามหูหามั้ง ระยะนี่ ฉันต่ออีหลีก็บ่ถึงนี่แล้วครับอาศัยเพื่อเขามาไกลยิ่งกองเขาครับผม สิ อืมโอ้โดดอยู่ลูกนี่ โอเคครับผมหมูจุดตกแล้ว ก็พอสิใส่ได้ครับผม กันแม่นมันก็สิบ่พลาดหรอกครับ มันมันเอาออกยากแต่บัด <laughs> ที่จะฝาผุ ไปครับผมผู้ใดสนใจกับช่างปอเลยครับไม่ลำทำแป๊บเดียวครับ สวยครับผม เปิดตาแล้วหมด วันนี้มาใน ป่าข้าวนะครับผมนี่รอยมันกินเลยครับ แล้วเราก็จะโอ้ ของแท้ครับ แสงอาทิตย์ครับผม งูปราบงูพิษอย่างดีเลย ไปครับเราก็จะหาทำเล ผมคิดว่าจะเอาตรงนี้แหละครับ ลองดูครับ ข้าวก็ยังไม่เกี่ยวครับมาในมันจะเป็น ข้าวปลูกหญ้าให้วัวนะครับ แล้วก็มีทำนาข้าวรวมไปด้วยครับ คิดว่ามีตัวครับรอยกัดใหม่ๆเลยครับนะ ไปครับผม กัดไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ตัวแรกครับ เปิด ผาใหม่ครับ ไม่รู้โดนหนูอะไรครับ ก็บอกตัวแรกให้เอาไว้ก่อน โอ้หนูท้องขาวดูนะ นี่ครับผม จัดให้แล้วครับผม เกือบแม่นบ่ถือตัวนี้พี่น้อง หนูท้องขาวครับ เดี๋ยวขอเก็บหนูครับผม ทรงสวยครับปืนครับเปิด เปิดให้แล้วเด้อนี่ ทรงสวยครับผม คลาสสิกแน่นอนครับเข้ามือพอดีครับนี่ หนึ่งแต้มครับ เปิดแรกแหกหมานครับเปิดตาปืนครับมันนี่ ไปครับพี่น้องมัน ก็มา เทศ ผาใหม่ซื้อครับ ก็จะได้แต้มเดียวแล้วก็เปิดตาไปแล้ว งานคลาสสิกครับผม งานสวยครับเขากระชับมือพอดี มีเสพครับเสพเบาครับผมเสพ ไปครับมีเวลาหน่อยมาเทศต่อครับวันนี้ครับมันยังหกอยู่ครับ เขาบ่ทันเกี่ยวเขาปานใด ก็ ไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวมัด ออกมา จัดหนักครับผม ให้เขามันเกี่ยวบางกว่านี้ครับให้หนูมันชุ่มกว่านี้ก่อน เดี๋ยวว่ามันนี่ก็โอเคครับ ได้เปิดผาได้เปิดตาใหม่ครับผม ไปครับผมติดตาม ชม อี พี หน้าครับ ไปจัดเต็มระบบครับผม ก็ฝากกด ไลค์กด กัน ถูกใจนะครับผม ครับเพจเหมือนจะพรานเช่นเคยครับผม ไปครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับมื้อนี้สวัสดีครับ